ข้อ 12 ต้นไม้มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร ข้อ 1 ทำให้มีแก๊สออกซิเจนเพิ่มขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ข้อ 2 ช่วยทำลายก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จากอากาศโดยดูดมาใช้สังเคราะห์ด้วยแสง ข้อ 3 ช่วยเพิ่มอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ข้อ 4 ถูกทุกข้ออ่ะ เขาถามประโยชน์ของต้นไม้ถูกไหม พี่ถามว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์เยอะปะ มีประโยชน์เยอะมากๆเลยจริงปะ เพราะว่าอะไร คนเราจะอยู่ไม่ได้หรอกถ้าโลกนี้ไม่มีต้นไม้ เพราะต้นไม้เนี่ยทำหน้าที่เป็นทั้ง ตัวให้พลังงานถูกปะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็สามารถเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจนด้วย มาดูซิข้อ 1 2 3 4เนี่ยพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง ข้อ 1 บอกว่าทำให้แก๊สออกซิเจนเพิ่มขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์แสงจริงปะ จริงถูกปะ เพราะว่าอะไร เวลาที่เขาสังเคราะห์แสงเนี่ย มันจะได้เป็นก๊าซคาร์บอนไดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเพื่อเปลี่ยนเป็นแป้งถูกไหม ลองดูรูปนี้นะ ถ้าเขาสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหม สิ่งที่เขาใช้คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่สิ่งที่เขาปล่อยออกมาคือก๊าซออกซิเจน และนอกจากนี้เขาก็ยังสร้างอาหารเก็บไว้เพื่อเป็นพลังงานให้แก่เราได้อีก เพราะฉะนั้นดวงนี้ทำให้มีแก๊สออกซิเจนเพิ่มขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนี่ถูกต้องเลยจริงปะ ส่วนข้อ 2 ช่วยทำลายก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ อ้าว ตะกี้พี่บอกแล้วว่ามันใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกว่าไม่ใช่คาร์บอนมอนอกไซด์ ชั้นนี้ถามว่าถูกหรือผิด ผิดนะ เพื่อจะใช้ได้แค่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้น ส่วนก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์พืชไม่สามารถกำจัดมันได้นะ อันนี้ผิด ข้อ 3 ช่วยเพิ่มอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม พี่ถามว่าเวลาต้นไม้อยู่เยอะๆพี่ถามว่าจะอยู่ในนั้นจะรู้สึกเย็นหรือร้อน เย็นถูกปะ เพราะฉันถามว่ามันช่วยเพิ่มอุณหภูมิเปล่า ไม่ใช่ แต่คือต้องช่วยลดอุณหภูมิต่างหากปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยช่วยลดปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่บอกแล้วว่า เขาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้เพิ่มออกซิเจนให้มากขึ้น ก็ต้องลดอุณหภูมิในโลกในสิ่งแวดล้อมถูกป่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีต้นไม้ก็คือเพื่อเพิ่มออกซิเจนลดคาร์บอนไดออกไซด์และลดอุณหภูมินั่นเอง ข้อ 3 ก็ผิด ส่วนข้อ 4 ถูกทุกข้อยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นข้อใดที่เป็นประโยชน์ก็คือมีแค่ข้อ 1 สรุปอีกทีนึงนะ ประโยชน์ของต้นไม้ในสิ่งแวดล้อมก็คือลดอุณหภูมิ เพิ่มก๊าซออกซิเจนและลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งปัจจัยสำคัญพวกนี้เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นหลักนั่นเอง ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ